ยอดผู้ติดตามเยอะจะทำให้มียอดวิวเยอะตามไปด้วยไหม ไม่จริงเสมอไปค่ะ ต้องอธิบายแบบนี้นะคะ ในการนำส่งคลิปวิดีโอของเราใน TikTok เขาจะนำส่งแบบนี้ค่ะ เขาจะเอาคลิปวิดีโอของเราเนี่ยไปให้กับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มหนึ่งดูคลิปวิดีโอของเราก่อน ซึ่งในกลุ่มตัวอย่างนี้จะมีทั้งผู้ติดตามของเราส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีคนที่ไม่ใช่ผู้ติดตามของเราส่วนหนึ่ง ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ จะเป็นกลุ่มคนที่ชอบในคลิปวิดีโอของเรา ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร TikTok ก็จะนำส่งคลิปวิดีโอนี้ไปให้กลุ่มตัวอย่างของเราดู แล้วก็คนที่ไม่ใช่เพื่อนของเราที่ชอบในเรื่องของอาหารดู แล้วคลิปของเราจะได้ถูกนำส่งต่อไปไหม ขึ้นอยู่กับค่า engagement จากกลุ่มตัวอย่างนี้ค่ะ ถ้าคลิปของเราดีก็จะมีค่า engagement สูง TikTok ก็จะนำส่งคลิปของเราไปให้กับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มที่ 2 ดูไปเรื่อยๆ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ ถ้าคลิปของเราดีจริงๆ ก็จะเกิดเป็นไวรัลคลิปค่ะ ทีนี้ต้องหันกลับมาดูผู้ติดตามของเรานะคะว่าจริงๆ แล้วผู้ติดตามของช่องของเราเนี่ยค่ะ เป็นผู้ติดตามที่ชอบในคอนเทนต์ของเราไหม ถ้าเป็นผู้ติดตามที่เขาชอบในคอนเทนต์ของเรา เมื่อ TikTok นำส่งคลิปของเราไปให้ผู้ติดตามเหล่านี้ดูค่ะ เขาก็จะดูคลิปของเราให้ค่า engagement ของเราทำให้มียอดวิวสูง แต่ในทางกลับกันถ้าคลิปวิดีโอของเรานำส่งไปให้กับผู้ติดตามที่ไม่ได้ชอบคอนเทนต์ของเราเลยอะค่ะ เขาก็จะปัดคลิปของเราทิ้ง คลิปของเราก็จะไม่ได้ค่า engagement ถึงจะมีผู้ติดตามเยอะแค่ไหน ถ้าผู้ติดตามของเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย หรือว่าเขาไม่ได้ชอบคอนเทนต์ของเรา เขาก็จะไม่ดูคลิปของเราทำให้ยอดวิวของเราไม่ได้สูงไปตามจำนวนผู้ติดตามที่เรามี เพราะฉะนั้นปูอยากให้คุณโฟกัสไปที่การทำคอนเทนต์แล้วไปดึงผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มที่เขาชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆ จะช่วยเสริมให้คลิปวิดีโอของเรานะคะ มีคนดูเยอะมากขึ้น แล้วก็ดันคลิปของเราไปสู่ for you เพิ่มมากขึ้นสำหรับวันนี้นะคะครูปูสอนตัดต่อ สวัสดีค่ะ